ดาวส่องประกายตอนที่ 10 คู่ชีวิตกับการเติบโตทางจิตวิญญาณ โดยเพื่อนที่รักเพื่อนสุดขั้วหัวใจ สวัสดีจ้าเพื่อนรักดอกไม้บานวันนี้เราจะมาเปิดอีกหนึ่งมุมของชีวิตคู่อันลึกซึ้งที่ไม่ใช่แค่เดินเคียงกันในโลกนี้ แต่คือการเดินทางร่วมกันไปในเส้นทางแห่งจิตวิญญาณที่สูงส่งและอิ่มเย็น สมุนไพรการเติบโตทางจิตวิญญาณในชีวิตคู่ การอยู่ร่วมกันไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกันให้นานที่สุดแต่คือการเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆไปพร้อมกัน คู่ชีวิตที่เติบโตทางจิตวิญญาณจะสนับสนุนกันในการทำความดีไม่ถ่วงไม่ดึง ปลุกเตือนกันด้วยเมตตาไม่ประชดไม่เหน็บแนม เห็นความทุกข์ของอีกฝ่ายเป็นภารกิจของหัวใจไม่ใช่ภาระของชีวิต บอลลูนที่ใช้แสดงว่ากำลังพูดอยู่แล้วจิตวิญญาณเติบโตด้วยอะไร ด้วยการฟังธรรมะด้วยการเจริญสติด้วยกัน ด้วยการแบ่งปันธรรมทานเช่นแจกหนังสือแบ่งเวลาไปวัดไปปฏิบัติธรรม ด้วยการตั้งเป้าหมายชีวิตคู่ร่วมกันในเชิงธรรมเช่นตั้งใจละกิเลสบางอย่างฝึกภาวนาพร้อมกัน ม้วนหนังสือกลอนธรรมมาจากหัวใจสองดวง อยู่ร่วมกันไม่ใช่เพียงวันเดือนปี แต่คือมีเป้าหมายใจใกล้ธรรม ร่วมขัดเกลาตนด้วยเมตตาน้อมนำสู่ความเย็นชื่นล้ำทั้งสองใจ เกร็ดธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สามีและภรรยาผู้มีศรัทธาศีลจาคะและปัญญาเสมอกันย่อมได้อยู่ร่วมกันในปอโลก อ่างงูพินทุพอปลายหญิงพินทุตจานกอไก่ 22 108 158 คู่รักที่รักกันด้วยความเข้าใจทางจิตวิญญาณไม่ใช่แค่รักที่ผูกด้วยใจ แต่คือรักที่เชื่อมด้วยธรรมะและเติบโตไปในทางแห่งแสงสว่างร่วมกันหัวใจสีเหลือง